อีกนิดนึงเพื่อนใกล้ซ่อมเสร็จแล้วโอเคเสร็จแล้ว
เฮ้ยกูยังไม่ตาย กูยังไม่ตาย
เฮ้ยปล่อยกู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 
รับ รับนะ
ปล่อยกูเดี๋ยวนี้ปล่อยกู
พูดมากกว่าไป
โอ้กำลังสนุกเลย
ก็มันพูดมาก
ทุกคนวิ่งหนีเร็วทุกคนวิ่งหนีเร็ว
เฮ้ยกูก็ต้องหนีเหมือนกันกูก็ตายเหมือนกันไอ้ควาย
เฮ้ยไททันทีวีแมนกลับมาแล้วเหรอ
ทีวีแมนบ้านพ่อเมื่อกูอีแกใส่แว่นเองตายซะ
ต้องเอื้อมไปให้ถึงหูฟัง โอเคกูได้หูฟังมาแล้วเอาเพื่อนตายหาไปแล้วโอ้ยจีแมนมาจากไหนวะ
พวกแกตายหมด
เฮ้ยพี่สไปเดอร์ขายาวจังวะเฮียโอ้โหกองทัพ Skibidi มากมายกูตายแน่ๆเลย
ไปแล้วไม่เห็นหนุกเลย
กูตายแน่ๆเลยโอ้โหโอ้โห mutant เดี๋ยวหน้าคุ้นๆจังว่าหน้ามันอุบาทมากเลย
ฉีกร่างออกเป็นชิ้นๆมึงตายแน่
เอาเฮ้ยเฮียมีสองตัว
กินเรื่อยหน่อยไหมปากเจียวนะ